สองหมุน เฮ้ยโอ้ โห คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด มาครับผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับพี่เขือพาไปที่เกมมอจงเวภาค 2นะวันนี้จัดงบมา800ถ้วนๆนะครับ 3 ทุ่ม 13 นาทีกูขอเล่น bet อัดนะ bet 50ปิดโบ ไม่ไปโบนะเฮ้ย เชี่ย อัตราการแตกมัน81 เปอร์โอ้โหเข้า free game ตั้งแต่เปิด81 เปอร์นะวันนี้ หาเกมที่มันแบบอัตราการแตกผมเวอร์วังๆนะมาเจอเกมนี้ครับ เป็นเกมที่แบบ เกมเก่าเกมใหม่ไม่มี 80% เลยนะครับวันนี้ไม่มีเลย ยกเว้นเกมใหม่สุด89 เปอร์มั้งแต่ไม่ชอบ กูมาเอามาจองดีกว่า เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะอย่าลืมกด Subscribe นะใครยังไม่กด แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า 1,080ครับเป็น50ขอไม่ตัดนะครับไหนๆเราก็มาแบบช้าๆแล้ว เอ้าเฮียกดผิดไปตัดเฉย ขอไม่ตัดนะครับ ปล่อยให้ไหลเลย5หมุน6หมุน <coughs> ไหลปุ้ยไป4หมุนสุดท้าย2หมุน เฮ้ยโอ้ โห3440เก็บไป
东园一点红。
2ขีด2จุดโอ้โหถ้า2จุดมามันโคตรสวยกูบอกเลย ที่สุดท้ายครับ เดี๋ยวเราเล่น bet ร้อยกันดีกว่าเล่นตัดเศษแล้วกัน bet ร้อย
东园一点红。
สวยครับ
五条。
สวยครับ จบแล้วง่ายจังวะ เดี๋ยวเราเล่น bet ร้อยแบบ 6,200 bet 50นะทุกคน bet ร้อยก็หมื่นกว่า อ่ะ bet ร้อยไม่ตัดนะมาอีกแล้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกโอ้เฮ้ย เชี่ย free game bet ร้อย4ตัว มาไปแล้ว เปลี่ยน bet แป้งเข้าเลยเหรอ เย็ดแค่ ไม่ทันเหมือนเดิมนะ bet 50ได้ไป 6,000 bet ร้อย
五条。
มึงต้องมีหมื่นให้กูเห็นนะ
全中。
3,100ละ 4,070
五条。
4,200 เมกะกูก็เอาแล้วกูไม่ต้องเอาซูเปอร์อ่ะกูขอแค่แตกพอครับเป็น100อีก10 11หมุน โอ้ยโคตรสวยโอ้โห 4,800เอาเรื่อง แม่งขึ้นหมื่นจริงเว้ยกูเอาแค่เมกะพอกูไม่เอาซูเปอร์อ่ะแต่กูขอแตกแบบนี้อีก 4-5 รอบนะ นะ มา
二条。
มา5จุด5จุดมามึงบันไลเชี่ยเอ้ยพี่แถว5จุดมาคือแม่งโคตรบันไลอ่ะ
东园一点红。
สวยอยู่นะ
二条。
โอ้โหเฮียนึกว่า2จุด 4 6หมุนเว้ย
东园一点红。五条。
สวย
东园一点红。
13,000แล้ว อุ้ยขึ้น20,000ชัวร์ขึ้น20,000ชัวร์จังหวะนี้19220 19520ไอ้เหี้ยไม่ถึง อัดไปนิด 7,700 super mega เว้ยไม่ใช่ mega ต่อ มาโคตรสวยอ่ะ
东园一点红。
แจมครับ
五条。
แจมครับ 20,680ขึ้น 20,000จบคลิปนี้ก็จบปีนี้ก็พอแล้วถอนเลิก เล่นก็บ้านะ กูก็ไม่รู้ต้องเล่นไปเพื่ออะไรต่อนะครับได้แล้วต้องเลิกนะทุกคน ได้ต้องถอนนะครับ วันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ